เอาไอ้เคนไม่เรียนก็ออกไปอย่ามาเป็นตัวทวง
เอ้าผมไม่เรียนตรงไหนครู
แล้วเรียนตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็เล่นโทรศัพท์ดูห้องเรียนพิเศษเขาเป็นตัวอย่างดิว่าเขาตั้งใจเรียนแค่ไหนอะ
เอ้าครูพูดงี้ได้ไงอ่ะ
ครูก็พูดเกินไปหรือเปล่าคะเพื่อนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครูก็ไม่ควรพูดแบบนี้นะคะ
ก็เด็กพิเศษไม่เต็มไง
มึงสิไม่เต็มบ้า
ว่าว่าเพื่อนกูทำไมล่ะ
ใครเพื่อน
ไม่ใช่หรอกว่าคนเดินดี
มาดูนี่มาดูนี่
อะไร
แม่งมีเข็มด้วยว่ะไอ้เหี้ย
จริงไหมเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ
เยซู
ชอบไหมชอบไหม
สวยจัด
แม่ง
แม่งคนลาบ
เออ
เอาเอาเอาพูดอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
พูดหมิ่น
เฮ้ยไอ้สัตว์ ห้องพิเศษมันทำเข็มกันด้วยว่ะ
เย้แม่งมีคมมีเข็มด้วยว่ะ
โลกบ้านรวยนี่ดีเนาะ
เอาดี
อยากได้ไม่สอบเข้าเอง
ถ้ากูเขาได้กูอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ๆเฮียอะไรแล้วพวกมึงจะทะเลาะกันทำเฮียอะไรเนี่ย
เอออย่าทะเลาะกันนะค่ะ
ไอ้พวกห้องเรียนพิเศษแม่ง ดีจริงๆไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย หรอ
กูทำไม่ได้เลย ยากไหวกูทำฟิสิกส์ไม่ได้
รู้วิ่งอย่าง
ผ่านโอ้ my
ได้วิ่งแน่
น้ำแดงไหม
เพื่อนเราเหี้ย
ธรรมดา
ห้องพิเศษแม่งเลิศเริ่มจากไหนวะ
แต่งตัวยังไม่เรียบร้อยเลย
เยี่ยเหม็นสาบห้องธรรมดาชิบหายว่ะ
มีปัญญาแค่นี้เหรอไหนกูดูดิห้องพิเศษมันจะมีปัญญาสักแค่ไหนวะ
มากกว่ามึงอ่ะ
ก็ฉลาด
แต่รับหลัง
นี่ก็มึงอ่ะนี่ก็มึงทำอะไรกันรำคาญสัตว์
ยังไม่เป็นที่อะไรเองเฉยเลยว่ะเฮ้ย
ขนาดกูยังไงกันเอง
ร้องเอง
เองไม่
พอพวกมึง
ดูดูเออเออบายบายเออเหี้ย
เราได้ทำอะไรเนี่ย
กูขอนิดนึงเถอะ
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่เป็นเรื่องหรอ
ไม่มีใครมาอะไรกูหรอก
เฮ้ย
อ่ะถ้าสมมติ
ถ้าทัวร์ลงทำยังไงเนี่ย
ช่างแม่งอย่างดีไอ้เหี้ยพวกแม่งก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนี่
เฮ้ยแม่งเหี้ยอะไรวะตอนกลางวัน กินบ้างกินบ้าง
ก่อนไปแล้ว
เออไอ้บัวคนที่มาทะเลาะกับกลุ่มเราวันนั้นน่ะใช่เพื่อนมึงปะ
ใครวะใช่ คนที่มาทักกูใช่ไหม
ใช่
เออเพื่อนกูก็ FANTA ไง แต่ว่ามันตอนนี้มันอยู่ห้องธรรมดา
ไอ้กลุ่มที่มันมีไอเสี่ยวสองตัว
ที่มันหาเรื่องมึงอะนะ
แต่
แต่กูไม่รู้จักพวกมันนะ กูรู้จัก
ทั้งกลุ่มเลยอะ
แต่กูรู้จักแค่เพื่อนกูไง แต่พวกนั้นก็เป็นแบบเออเพื่อนใหม่มัน
เออ แล้วมึงเห็นที่มันโพสต์ปะ
เพราะอะไรวะ
โพสต์อะไรวะ
รู้ไหมมันโพสต์ว่าทำไมเด็กห้องเรียนพิเศษอ่ะมีอภิสิทธิ์มากกว่าเด็กห้องธรรมดา
ไม่ถึงเรื่องอะไรเรื่องเข็มอ่ะนะ
มันแซะเราเหรอ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้กูยังไม่ได้คุยกับมัน
เออ
กูไม่ยอมเลยเอา
ลงเลยไหม
กลับไหม
เอาดิวะ จัดดิ
ยอมกันไม่ได้ไอ้เหี้ย
โพสเลยเหรอวะ
เอาเลย
ยังไงก็ห้องทำไอ้ธรรมดา
พิมพ์ดีดีพิมพ์ดีดี
โง่หรือเปล่าวะ
ขอแรงๆได้ไหม
เออ
คิดแค่นี้ก็ไม่ได้
เออ
ได้แค่นี้เอาดีกว่าเหี้ย
เออไม่คิดได้แค่นี้
เนี่ยมึงจะโพสอย่างนี้เลยเหรอวะ มันจะไม่เป็นไรใช่ปะ
ไอ้ก็มันด่าเราก่อนนะเว้ย
เออ มึงยอมเหรอ
เออ
เนี่ยว่าไงอะ
ลงเลยดิ ลงเลยดิวะ
เอาเลยไหม
เออ
จริงไหมเนี่ย
เยี่ยวอ่ะ
เยี่ยเยี่ยจนแตกละ
เฮ้ยเยี่ยมันทำอย่างนี้ทำไมวะไอ้สัสเหี้ยมันทำอย่างนี้ทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮียแม่งต่อยกัน เราไปฟ้องครูดีไหมวะ
ไป
ไปฟ้องครูมา
ปะ
ว่ากันหรือไง แทนที่ฉันได้ตรวจงาน ต้องมาดูพวกเธอทะเลาะกัน วันๆไม่ทำอะไรหาแต่เรื่องทะเลาะกัน แล้วมันได้อะไร ไปทำอะไรมีประโยชน์ ไปช่วยกันดูแลห้องสมุด อย่าให้มีขยะสักชิ้นนะ หนึ่งเดือน แล้วฉันจะมาดูพวกเธอจะดีขึ้นไหม เข้าใจ
ได้ครับ
กว่าจะมาไป เอาไปทำอะไรไอ้เหี้ยเหนื่อยละ
เฮ้ยแล้วให้ดีไม่เป็นไหมไอ้เหี้ย
พวกมึงจะทำไม่ใช่พวกมึง
พวกมึง
กูก็ไม่มาทำอย่างนี้หรอก
เอาไปเดือนอะไรสัตว์
เอ้าก็ถ้าพวกมึงไม่หาเรื่องมันก็ไม่มีเรื่องแล้วป่ะ
ไปเลย
พวกมึงมาทะเลาะกันด้วยกันพวกมึงก็มารับผิดชอบด้วยกันดีวะพวกมึงจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย ทำเลย
อยู่เล่นดิ
เอ้า มึงจะมากวาดทับทำไมเนี่ย
เหี้ยอะไร มึงนั่นแหละ
เหี้ยมึงไปทางนู้นดิ
มึงนั่นแหละมาก่อนไอ้เหี้ย
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ปะ
แล้ว
คือมึงฟังกูร้องเพลงหน่อยได้ไหมคือกูต้องไปแข่งร้องเพลงแล้วกูกลัวกูตื่นเวที
พอรู้เธอก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็คงจะแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจมีเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ feel มันได้ ก็อยากเป็นนักร้องไง
เอาไหม
เชลลูเน่อะเป็นได้ไหม
ทำได้เหี้ย อุ้ยเหี้ยชิ้นไหน
อุ้ยแต่เราไม่เห็นคนนะ อุ้ยเปิดคอนเสิร์ตใช่หรอ
ยู
ขวาอยู่นี่ไอ้สัส
โอ้ยต้องให้พี่แอปเรียนห้องพิเศษของคนเปิด
เออกูห้องพิเศษไง
มีแฟนเรามีแฟน
แฟนแฟนแฟนนะ ไม่มี
เดี๋ยวนี้แล้วกัน
ว่ามันต้องมีวันเนี่ย ต้องมีคนถ่าย
เธอ
ใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งจึงอย
ยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ยินดีให้เธอรับไป ดีใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาอีกครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ รักเธอรักเธอรักยินดีให้เธอรักใจ ใจให้เธอรักฟังได้เกิดมาอีกครั้งฉันรักเธอในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดี